สวัสดีครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ดูรีวิวก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับ เปิด gearbox Classic Army นะครับ ตัว อาร์ เอส Body เอ บี เอส นะ Body พลาสติกนั่นเองนะ เป็นตัวที่มาทำโปรโมชั่นประจำเดือนนี้ ตัวที่เราเอาไปแกะเมื่อกี้ก็คือตัวที่ผมแกะออกจากลังไปแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้เราต้องมาแกะจากลังใหม่ เพื่อ จะเอาไป นะครับรีวิวใหม่แกะกล่อง โรงงาน Classic Army ให้ ให้มาทำโปรโมชั่นนะครับ ทาง dealer ให้มาทำโปรโมชั่นเราเอามาสักตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ อ่าติด เอาเอาเอาออกมาแล้วนะครับ มา โปรโมชั่นประจำเดือนนี้นะครับ อย่างที่บอกครับ ราคาปืนไม่แพงนะฮะตอนนี้ สี่ห้านะปกติห้าห้านะปกติ ห้าพันห้าร้อย วันนี้ปืน สี่พันห้าร้อย บาทสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะฮะ ใหม่แกะกล่องมีอะไรมาบ้าง แกะกระดูอีกทีนึงนะฮะ เอากล่องมานี่เลย เจอกับปืนสวยๆนะครับ จาก Classic Army นะครับ มี คู่มือนะครับ วิธีการแนะนำการใช้งาน นะครับ มีบาร์โค้ด คิว อาร์ Code ของ Classic Army ฮ่องกงด้วยนะครับ อันนี้สินค้าตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ตัวนี้นำเข้านะฮะไม่ได้ไม่ได้ประกอบในไทยเหมือนตัว ไอ เอส ตัว body โลหะรอบที่แล้วนะครับ มีเป้ามาให้สามอันนะครับสามรูปแบบ นี่คือโรงงานเขาให้มาแบบนี้นะครับ มีลูกกระสุนทดสอบให้ประมาณ สามร้อย นัดนะครับ ประมาณแม็กหนึ่งอะนะครับหนึ่งแม็กนะลูกกระสุนแล้วก็แมกกาซีนหนึ่ง อ่าประกับ นะประกับสอง ตัวปืนนะครับ แล้วก็ กิ๊บมือหน้านะครับ มาให้ กิ๊บมือหน้าคลายตัวนี้หมุนตัวนี้นะ เสียบเข้าไปเลย จะเอาตำแหน่งไหน ก็เลื่อนตามรางเลยนะครับ แล้วก็ผมชอบตรงนี้ใช่ไหมตรงกลางสมมุตินะล็อกอ่าประมาณนี้นะครับล็อก ประกับตัวนี้นะครับ ใส่ไม่ใส่แล้วแต่นะครับ ถ้าใส่ก็สไลด์เข้ามากดนะดันเข้าไปล็อกนะครับ ประกับ rear cover นะครับ ก็แถมมา อ่ะแต่งตัวให้เสร็จแล้วนะครับรอๆเลย แล้วก็มีไม้สำหรับทำความสะอาดนะครับ ให้มาในกล่อง แต่ช่างเปิดอยู่ยังอ่ะอีกทีนึงนะครับ แต่งแบบเต็มอย่างนี้มาดูน้ำหนักกันครับ เดี๋ยวผมจะเอากล่องลง
สองกิโลหกครับ เกือบสองกิโลเจ็ด
สองกิโลหกเมื่อกี้เราทำรีวิวไปมันสองโลห้าเพราะว่าเกือบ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 หกแหละเพราะเราไม่ได้ติดอุปกรณ์พวกนี้ไงนะครับ โอเคสำหรับรีวิวนี้รายละเอียดของตัวปืนนะครับ Classic Army ตัว ตัว carbine นะครับ มันชื่อรุ่น เอ็ม สี่ ไอ เอส Carbine นะครับ ชุดหน้าราง ไอ เอส นะฮะชุดหน้าราง ไอ เอส ซี คิว บี นะครับ โรงงานให้ชื่อว่า เอ็ม โฟร์ Carbine ตัวนี้ จากโรงงานมา body ให้เป็น body เหลี่ยมสวยๆอย่างนี้มาเลยนะครับ มีเหลี่ยมมีมุมที่สวยขึ้นนะมาดูฝั่งนี้ก็จะเห็นเหลี่ยมได้ชัด มีเห็นเหลี่ยมตรง body นี้ได้ชัดขึ้นนะครับ body เป็น เอ บี เอส นะครับเน้นน้ำหนักเบาชุดหน้ารางก็เป็นราง เอ บี เอส นะครับแต่ท่อ ยังเป็นท่ออลูมิเนียมอยู่นะครับชุดศูนย์หน้าอลูมิเนียมปลอกลดแสงอลูมิเนียมท่ออลูมิเนียมนะครับ หูช้างเหล็กนะครับหูช้างเหล็กมีหูช้างมาให้นะครับหูช้างเป็นเหล็กแน่นอนนะแกนบรรท้ายอลูมิเนียม นะครับ ภายในผมหวังว่าเพื่อนๆไปดูคลิปที่ผมอัพเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วผมแกะให้ดูแล้วแล้วผมวิเคราะห์ให้ฟังกับช่างแบงค์นะครับ เอาเป็นว่าคลิปเมื่อกี้เรามาวิเคราะห์ภายในให้ฟังคลิปนี้มาเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุนนะครับมา น้ำหนักไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูความยาวกัน ความยาวจนตัวปืนนะครับตั้งแต่ปลอกลดแสงจนถึง ท้ายนะครับ ยาวอยู่เจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับหรือว่าสามสิบนิ้วครึ่งนะถ้าสไลด์ท้ายสุดนะครับเจ็ดสิบแปดสไลด์ท้ายสุด เอ่อแปดสิบหกนะแปดสิบหก สามสิบสี่นิ้ว อันนี้เก็บลงกล่อง solid case สบายๆนะครับเคส เอ็ม โฟร์ ทั่วไปนะครับเพราะมันยาวแค่เจ็ดสิบแปดเอง โรงงานให้อะไรมาบ้างนะครับภายในผมบอกไปแล้วทวนอีกทีหนึ่งภายนอกแบบง่ายๆเลย เห็นแล้วว่าภายนอกให้อะไรมาบ้างดูภายในภายนอกที่ ให้มาอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ ตัวเฟสนั่นเอง นะครับเฟส แล้วก็มีขั้วต่อเป็น ปลั๊ก นี่ครับปลั๊กแบบปลั๊กดินก็ได้หรือว่าปลั๊กเป็นปลั๊กแบบนี้นะครับปลั๊กแบบขั้วเดิมแต่ถ้าใครที่ ซื้อกับทางเรานะครับที่ร้านเราจะ คือจากโรงงานมามันมีแต่ปืนกับแม็กแบตไม่มีให้ตัวแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ที่จะจัดให้ เป็นปลั๊กแบบนี้มาเราจะเปลี่ยนเป็นปลั๊กดินให้ฟรีนะครับเพราะว่าเราอยากให้ใช้ปลั๊กดินปลั๊กดินมันจะดีมากเพื่อนๆลองดูนะครับขั้วมันกับขั้วอีเนี่ยเนี่ยขั้วเดิมเนี่ยอันไหนเล็กอันไหนใหญ่กว่ากันอันนี้เล็กนะเล็กมาก อันนี้ใหญ่หน้าสัมผัสเนี่ยแทบจะไม่มีละลายเราก็จะเอา เอา <laughs> ไม่ยากครับเราก็จะตัดเอาปลั๊กเนี้ยตัวนี้นะตัวนี้นะ มาใส่ตัวนี้ให้เพื่อนๆแล้วก็กลายเป็นต่ออย่างนี้จะดีมากนะจะดีมากถ้าเชื่อผมอ่ะโอเคแต่ว่าเดี๋ยวเรา test ปลั๊กเดิมก่อนเนาะปลั๊กเดิมก่อน อุปกรณ์ที่ให้นะครับ อุปกรณ์ที่ให้หมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูอ่าขออนุญาตเอาเข้าไปก่อน อุปกรณ์ที่จะต้องมีนะครับอุปกรณ์ที่จะต้องมีสำหรับตัวปืน จะยิงได้จะต้องมีอะไรบ้างใช่ไหมครับ ดึงนี้ก่อนอ่ะใส่เข้ามา หนึ่งปืนนะครับหนึ่งแมกกาซีน แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ ตัวชาร์จ balance cell ก็คือเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ บี สาม อ่าพร้อมปลั๊กหนึ่งชุดอันนี้คือต้องซื้อเพิ่มนะครับชุดนี้ปกติแล้วพันสองซื้อพร้อมปืนให้ หนึ่งพัน บาทนะครับก็กลายเป็นว่า ปืน สี่พันห้าร้อย ชุดนี้มานะครับ ห้าพันห้าร้อย แล้วจะยิงได้ต้องมีลูกกระสุน อีกหนึ่งถุงนะครับอีกหนึ่งถุง หนึ่งถุงสองร้อยห้าสิบบาทตัวนี้แล้วก็ แค่นี้แหละมันมีแค่นี้แหละยิงได้ละ นะครับแค่นี้แหละ แต่อย่างที่รู้กันนะครับฟังดีๆนะเพื่อนๆฟังดีนะเซตนี้พร้อมเล่นนะฮะพร้อมเล่นแต่จุดอ่อนของตัวปืนอย่างที่บอก เขาให้ใช้แบตสองแผงหรือว่า เจ็ดจุดสี่ โวลต์โรงงานเขาเตือนมาอยู่แล้วเขาแจ้งมาอยู่แล้วว่า แบตเตอรี่ไอ้ปืนรุ่นนี้ใช้แบต เจ็ดจุดสอง โวลต์ถึงจะดีนะครับดีที่สุด เพราะว่าข้างในเป็นหัวท้ายแบริ่ง ลูกสูบฟันเหล็ก บูทเก้ามิลเฟือง สิบหก หนึ่ง แต่จุดอ่อนมาอยู่ตรงที่ตัวเฟืองกับฟันเฟืองของลูกสูบนะครับมันชอบรูดนะพูดตรงๆเลยเพราะว่าเราไอ gearbox เซตเนี้ย ฟังดีๆนะเพื่อนๆฟังดีๆนะ gearbox เซตเนี้ยมันเป็นเซตเดียวกับ เอ็ม สี่ ไอ เอส เดือนที่แล้วนะครับที่มาทำโปรโมชั่นกับ เอ็ม สี่ Toy Version เดือนเดือนก่อน gearbox เดียวกัน ปัญหาของมันพูดตรงๆว่าเจอแบตเตอรี่สามเซลล์เข้าไป เฟืองฟันลูกสูบรูดง่ายมากแล้วก็เฟืองของที่โรงงานให้มาเฟืองสามตัวนะครับ เฟืองล่างรูดง่ายมากดังนั้นช่างยนต์เลยเดือนที่แล้วช่างยนต์เลยคิดแคมเปญมาคือเป็นตัว ให้ลูกค้าเปลี่ยนตัวนี้ครับลูกสูบฟันเหล็กนะครับ แล้วก็เฟือง นะฮะ แล้วก็ เรียงชิม ติด derailleur เซตเนี้ย เพื่อนๆ เซตเนี้ย ที่ช่างยนต์ เราคิดราคามาแล้วพันสามห้าสิบนะเซตนี้นะ คิดพันเดียว เฟืองเจ็ดร้อยห้าสิบลูกสูบสี่ร้อยห้าสิบ derailleur ชิมเซตละร้อยเซตเนี้ยคือเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทบอกได้เลยว่าเพิ่มความทนทานให้กับปืนเข้าไปรับรองว่าหล่อเหลือเกินเพราะว่าปืนมีเฟสอยู่แล้ว นะฮะไม่งงนะปืน สี่พันห้าร้อย นะครับอันนี้มันเป็นโปรโมชั่นนะผมก็เลยพูดราคาที่นี้ได้นะครับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดขายหมดอาจจะลบคลิปวิดีโอนี้ออกไปนะครับเอาใหม่นะปืน สี่พันห้าร้อย แบตกับชุดชาร์จนะครับ หนึ่งพัน ก็เป็น ห้าพันห้าร้อย บวกตัวนี้ เดี๋ยวก่อนบวกตัวนี้อีกพันหนึ่งเป็น หกพันห้าร้อย แนะนำว่าควรจะเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดใครจะซื้อแต่ปืนแบตเตอรี่แล้วก็ลูกกระสุน แล้วก็รวมค่าส่ง เราก็ขายให้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดีนะครับเอาแบบว่าทีมช่างสบายใจด้วยดูแลหลังการขายกันแบบยาวๆด้วย เอาส่วนลดที่เขาให้มาปืน หนึ่งพัน บาทเนี่ยมาใส่ตัวนี้แทนนะครับและเป็นยี่ห้อ เอส เอส ด้วยนะ รับรองว่าแจ่มแจ๋วปกตินี้ตัวปืน สี่พันห้าร้อย นะเอาใหม่นะแบตเตอรี่อีก ชุดหนึ่ง หนึ่งพัน เป็น ห้าพันห้าร้อย ลูกกระสุนอีกสองร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ค่าส่งเคอรี่อีกสองร้อยห้าสิบเบ็ดเสร็จมันจะตกอยู่ที่ หกพัน นะครับไม่งงนะ ถ้าเอาไปเล่นเฉยๆนะ ตัวปืน สี่พันห้าร้อย นะครับบวกแบตกับชุดชาร์จอีก หนึ่งพันสองร้อย ให้ไป หนึ่งพัน นะครับแล้วก็บวกตัว ลูกกระสุน ถุงสองร้อยห้าสิบบาท สี่พันนัดนะครับ บวกค่าส่งเคอรี่สองร้อยห้าสิบบาทเบสเซ็ตมันจะตกอยู่ที่ หกพัน แต่ถ้าเพื่อนๆแต่งทน นะครับ แต่งทน ชุดพร้อมเล่นเล่นได้เลย หกพัน นะ ชุดแต่งทนนะครับ ชุดแต่งทน จาก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท คิดให้แค่ หนึ่งพัน บาท จะเท่ากับ เจ็ดพัน แค่นี้ จ่ายแค่ เจ็ดพัน ได้ปืนที่แบบโคตรหล่อ นะโคตรหล่อเลย แล้วก็ใครที่แบบไม่จบนะ ไม่จบหมายว่าอยากได้แม่นยำดูนะครับ นี่ครับ ท่อรีด เอาเข้าไป ยางฮอปแต่ง นะครับ อันนี้ เจ็ดพัน จบไปแล้วนะ ท่อรีดปกติเส้น แปดร้อยห้าสิบ บาทนะ ท่อ สามหกสาม ยางฮอปกาเดอร์แท้ สี่ร้อยห้าสิบ ชุดหนึ่งพันสาม เอาพันเดียวเหมือนกัน เมื่อกี้ไปเท่าไหร่
เจ็ดพัน
<laughs> ใช่ ช่างแบงค์บอก
ไม่เมื่อกี้ตอนแรกเจ็ดพัน
ใช่ ใช่ ช่างแบงค์บอก โอ้ <laughs> ตากล้องบอก โอ้โปรไง
ตกใจครับ
โปรโมชั่นไงช่างแบงค์ เราอยากแบบว่า คุณลูกค้าออกไปแล้วแบบหล่อไปเลย
ผมจองหนึ่งกระบอก
<laughs> เอานะเพื่อนๆ ไม่งงนะครับ เมื่อกี้ เจ็ดพัน นะ บวกชุดแต่งแม่นยำไปอีก อ่ะ ทั้งหมดจบแค่นี้ นะครับ ตัวปืนแรง สามร้อยห้าสิบ เมื่อกี้ลืมบอกไปช่างแบงค์หยิบมาวางให้ ใครที่อยากให้มันแรงเพิ่ม นะครับ มอเตอร์เนี่ยเราวิเคราะห์แล้วว่ามันทีมช่างดูกันแล้วว่ามันใส่ สปริงเบอร์ร้อยมา แต่ถ้าอยากได้ความแรงไม่เกิน สี่ร้อย สัก สามร้อยแปดสิบ นี่ครับ มอเตอร์รับไหว เพิ่มเข้าไปอีกชิ้นหนึ่ง นี่คือเซตแต่งที่แบบโคตรหล่อ สปริงเส้น ห้าร้อยห้าสิบ เอาไป ห้าร้อย พอ เบสเซตจบที่
แปดพันห้า
แปดพันห้าร้อย ถ้าเป็นยี่ห้ออื่น แปดพันห้าร้อย นี้แค่ปืนแล้วก็ยิงได้นะ
รวมส่งไหมครับ
รวมแล้ว
รวมแล้วเหรอ
<laughs> เอาใหม่ไม่งงนะ มา ตัวปืน สี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะ เอา สี่หมื่นห้าพัน เฉยเลย ตัวปืน สี่พันห้าร้อย นะครับ โปรโมชั่น ปืน ปืนราคา ห้าพันห้าร้อย เหลือ สี่พันห้าร้อย ทวนอีกทีนะครับ ห้าพันห้าร้อย เหลือ สี่พันห้าร้อย นะครับ บวกแบตเตอรี่กับตัวชาร์จ หนึ่งพันสองร้อย คิดให้ หนึ่งพัน นะครับ เป็น ห้าพันห้าร้อย บวกลูกกระสุนนะครับ กับ ค่าส่งเคอรี่ลูกกระสุน สองร้อยห้าสิบ ค่าส่งเคอรี่ สองร้อยห้าสิบ เบสเซตมันจะตกอยู่ที่ หกพัน บาท อันนี้คือเซตที่คุณได้ปืนชุดนี้ ลูกกระสุน แล้วก็ค่าส่ง แล้วก็แบตเตอรี่ แต่นะ แต่นะ แต่ชาแต่ควรจะใส่เซตนี้ นะครับ ด้วยจะดีที่สุด เพราะเราป้องกันปัญหาหลังการขายจากที่เรา เราอยากให้ใส่ชุดนี้ เอาปืนที่เขาลดไป หนึ่งพัน บาทเนี่ยมาใส่เซตนี้ก็คือเป็นบวกไปอีก หนึ่งพัน นะครับ เป็นเท่านี้ครับ เล่นได้แบบทนๆนะครับ เจ็ดพัน นะ ต้องการเซตแม่นยำ แปดร้อยห้าสิบ บวก สี่ร้อยห้าสิบ พันสอง ไม่เอา เอาพันเดียว อ่า เป็น แปดพัน อ่า แม่นยำนะ แม่นยำ แต่อยากให้แรง ลงสนามได้ไม่เกิน สี่ร้อย เพิ่มสปริงการ์เดอร์แท้ไปอีก หรือว่า วี เอส แท้นะ เบอร์เดียวกันนะ บวกเข้าไปอีก ห้าร้อยห้าสิบ ไม่เอา ห้าร้อย อ่ะ จบที่เท่านี้ครับ
แปดพันห้าร้อยบาท
ทั้งหมดตรงนี้เลย แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตามนี้นะ จบแบบรอๆ อย่าไปคำนึงว่าปืนเป็นบอดี้พลาสติกนะครับ ปืนนี่เขาทำมาให้มันเบานะคล่องตัวนะครับ เดี๋ยวนี้คนนิยมเล่นปืนเบา น้ำหนักสองโลกว่าเนี่ยไม่จำเป็นต้องหนักมาก แต่มีหูช้างห้อยสายให้ยิ่งเบาเข้าไปใหญ่ หูหิ้วตัวนี้ อ่ะ ถอดออกได้อีก ถ้าไม่ชอบหูหิ้ว อ่า ถ้าไม่ชอบหูหิ้วถอดขายครับ <laughs> ไม่ใช่ อ่ะ ไม่ชอบหูหิ้วถอดออกครับ เอา turn dot ที่ร้านก็ได้ อ่ะ รับหูหิ้วก็ได้ อ่ะ หูหิ้วยังพอมีคนมาหาซื้อ ก็ถอดหูหิ้วออก นะ ขยับรางนิดนึง ฟิตฟิต อ่า ถอดหูหิ้วออก แล้วไงครับ เอา dot มาวาง เลือก dot เลือก อ่า dot ก็เริ่มต้นที่ตัวละพันสองพันหนึ่ง เอา dot มาวางก็รอเลยนะครับ หูหิ้วถอดได้ เมื่อกี้ลืมบอก มา เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความเร็วกระสุนอีกทีนึงนะครับ แล้วก็จะพาไปยิงดูกลุ่มกระสุนเดิมๆนะครับ แต่ผมว่าถ้าใครฟังโปรโมชั่นนี้เข้าไปเป็นราคาแต่งจบที่แปดห้านี้รับรองแล้วหล่อแน่นอนนะครับ เอาแม็กออกก่อน วิธีการติดตั้งแบตเตอรี่นะครับ สไลด์ท้ายเข้าออกนะฮะ แล้วก็ดึงตรงนี้ลง ดึงตรงนี้ลงนะครับ เอาเอาตัวแบตเตอรี่มาใส่ที่แกนท้ายนะครับ ใส่เข้าไป อ่ะ ต่อแบต ฟังเสียงนะครับ เหมือนแบตจะอ่อน <laughs> อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ พี่ว่าพี่ไปเอาแบตใหม่ดีกว่าช่างแม็ก เหมือนแบตอ่อนนี้ก็ไม่รู้ แป๊บหนึ่งถ้าลองสักครู่ ไปหยิบแบต อันนี้แบตถุงใหม่นะครับ แต่เขาคงไม่ได้ชาร์จมา ขออนุญาตชาร์จก่อนอ่า มาแล้วนะครับ เอาแบต เอาแบตตัวนี้ที่ชาร์จมาแล้วดีกว่า ขอยืมก่อน แบตใส่แกนท้ายเหมือนกันนะครับ ราคาเท่ากัน อ่ะ ขออนุญาตฟังเสียง อ่ะ โอเค นี่ แบตมี นะครับ แบตมี แล้วก็เสร็จปุ๊บพับเก็บสายนะครับ พับเก็บสายหลังไว้ ไว้อย่างนี้นะครับ มันอาจจะดูพลุงพลังนิดนึงนะครับ เพราะเฟรมอยู่ด้านหลังนะครับ พับเก็บสายอย่างนี้ไว้แล้วใส่เข้ามาในแกนพันท้ายนะครับ มันจะเข้าไม่สุดนะครับ มันจะเข้าได้แค่นี้นะฮะ พอแล้วนะครับ แมกกาซีนนี่ แมกกาซีนของ Classic Army สีสวยมากนะครับ มีโลโก้ Classic Army ด้วยนะครับ ถ้ามาซื้อแยกนี่บอกก่อนนะฮะ แมกกาซีนตัวนี้แพงอยู่นะครับ ตัว เก้าร้อย แต่ว่าตัวปืนนะแมกกาซีนสามารถใส่ของจีนกง อี เอ็น ซี เอช เค ได้หมดนะครับ พี Max ได้หมด หนึ่งแมกกาซีนมี สามร้อย นัดนะครับ ใส่ได้นะ บรรจุได้ สามร้อย นัด ขนาดไปแล้วนะ เจ็ดสิบแปด เซนนะครับ น้ำหนักก็สองโลเจ็ดนะครับ เดี๋ยวดูความเร็วกระสุนจากโรงงาน อย่างที่บอกครับที่ฮ่องกงเนี่ย ตัวนี้ประกอบที่ฮ่องกงเขา ทำตามกฎหมายหรือทำตามสเปคของฮ่องกงก็คือเขาจะไม่แรงเกิน สามร้อยหกสิบ จะแรงอยู่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ห้าสิบ ไม่เกิน สามร้อยหกสิบ นะครับ ตัวนี้ สปริงจากโรงงานเป็นสปริงเบอร์ร้อย กลับไปดูรายละเอียดคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ได้นะครับ ผมรีวิวให้ดู ใส่ลูกกระสุนเข้าไปแล้วปั่นที่แม็กนะครับ เกาเกาเกา เป็นปืนระบบไฟฟ้า โอเคป่ะ เดี๋ยวเรามาดู ความเร็วกระสุนกันครับ เปิดเครื่องวัดนิดนึง สามสามหกนะครับ เดี๋ยวนะ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ดูออโต้นะครับ พุทโธธัมโมสังโฆ
เลท
เลทมากเพื่อนๆ
ยี่สิบสาม
แกะกล่องมาเลทยี่สิบสามบอลนะ เอาอะไรกันมาก ไม่ต้องแต่งเลทเลยนะครับ อ่ะ สามร้อยสี่สิบ เลทยี่สิบสาม ไป เราไปดูกลุ่มกระสุนปืนเดิมๆกันก่อนดีกว่า ผมคิดว่าเขาน่าจะทำมาดีนะ อ่าไฟฉายหาย
มีตัวในตู้ครับ ตัวเล็กตัวเล็กเอาตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กใช่ไหม เอามา ยืมนิดนึง ยืมก่อน
จะเดินเร็วครับ ตามไม่ทัน
<laughs> นี่เดิมๆนะครับ มันมุดใช่ไหม ใครเล่น ใครเล่นปืนแล้วเจออาการมุดนะครับ เรือนฮอปนะครับ นี่ เรือนฮอปเป็นเรือนฮอปเหล็กนะครับ เรือนฮอปอลูมิเนียมดีกว่าไม่ใช่เหล็กนะ เป็นโพวินนะครับ เวลาปรับหมุนลง ปรับตามเข็มนาฬิกามันจะเหินขึ้นนะครับ ถือว่าใช้ได้นะ
กลุ่มดีมาก
แต่ปลายมันจะแตกนิดนึงนะเพื่อนๆลองดูดีนะครับ ปลายประมาณระยะประมาณสามสิบเนี่ยมันจะบานมันฝ่ามือหนึ่งก็คือเป็นท่อเดิมจากโรงงาน ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้ายิงซื้อยิงเดิมๆอ่ะแล้วก็แต่งโทนไม่เปลี่ยนท่อก็ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าแต่งท่อน่าจะดีกว่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าได้มีรีวิวใครที่ซื้อแล้วแต่งแบบชุดเต็มเราจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึง โอเคครับ หมดละประมาณนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ยิงไปหนึ่งแม็ก หมดเลยหนึ่งแม็ก โอเคสำหรับรีวิวนี้ก็น่าต้องจะต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับสินค้าโปรโมชั่นประจำเดือนนี้นะครับ เอ็ม สี่ สว่างเหลือเกินไฟฉายนี้ เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ ซี คิว บี อาร์ เอส นะครับตัวนี้ Classic Army จ้านะโปรโมชั่นเดือนนี้นะมีแค่เออลืมบอกมีแค่สิบกระบอกนะ มีแค่นั้นจริงๆนะหมดแล้วก็ก็ ไม่รู้จะมีโปรเขาจะให้โปรเราอีกหรือเปล่าเรายังไม่รู้นะแต่ว่าเขาให้มาเดือนนี้สิบกระบอกนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามกันนะครับสำหรับเดือนนี้ขอบคุณที่กดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ให้วันนี้ช่างยนต์ขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ